คุณรู้สึกว่าตื่นมาก็งานท่วมหัวแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกผิดทุกครั้งที่พักผ่อนหรือแค่นั่งเฉยๆหรือเปล่า หรือคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่คิดวนเวียนอยู่เสมอว่า เดี๋ยวพอเคลียร์งานตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวพอโปรเจกต์นี้ผ่านไป ฉันจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริง ๆ สักที แต่ก็นั่นแหละครับ วันนั้นไม่เคยมาถึงเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่คือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดแต่จริงที่สุดของคนยุคนี้เลยครับ ยุคที่เราพยายามวิ่งตามมาตรฐานความสมบูรณ์แบบ พยายามจัดการทุกอย่างให้ลงตัว เพื่อหวังว่าสักวันเราจะไปถึงจุดที่ทุกอย่างนิ่ง แล้วเราจะได้มีความสุขจริง ๆ แต่กลายเป็นว่า ยิ่งเราพยายามทำตัวให้ productive มากเท่าไหร่ ยิ่งพยายามอุดรอยรั่วของชีวิตให้เป๊ะมากแค่ไหน เรากลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น เหมือนหนูถีบจักรที่วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่ไปถึงไหนสักที เอาละครับ เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะครับ พื้นที่ที่เราจะมาแกะกล่องความคิดจากหนังสือใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก หรือฟังมาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มนี้ครับ Meditations for Mortals หรือในชื่อไทยที่ชวนคิดตามสุดๆว่า สี่ สัปดาห์ฉุกคิด เพราะชีวิตมีแค่ สี่พัน สัปดาห์ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้จะมาบอกให้คุณฮึดสู้ หรือพยายามให้มากขึ้น เหมือนหนังสือพัฒนาตัวเองทั่วไปนะครับ แต่ตรงกันข้ามเลยครับ โอลิเวอร์ เบอร์คีแมน ผู้เขียนเขาจะมาเผยความลับที่ฟังดูขัดแย้งแต่ทรงพลังมากว่าทำไมการยอมแพ้ที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ ถึงกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสุขที่แท้จริงได้คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในคำคำหนึ่งครับคำว่า imperfectionism หรือความไม่สมบูรณ์แบบ ฟังดูอาจจะขัดใจสาย perfectionist หน่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าแนวคิดนี้แหละครับที่จะปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามขาเราไว้กับความเครียดและความเหนื่อยล้า รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอ๋อสำหรับใครที่สนใจอยากอ่านฉบับเต็ม ลิงก์หนังสือเล่มจริงผมแปะไว้ให้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหาช่วงต่อไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหาในเล่ม ผมขอพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้กันก่อนครับ โอลิเวอร์ เบอร์คีแมน ถ้าคุณคิดว่าเขาคือไลฟ์โค้ชพลังบวก หรือกูรูที่ตื่นตีสี่มาวิ่งจ็อกกิ้ง แล้วดื่มน้ำพักปั่นพร้อมตะโกนว่า วันนี้ฉันจะ productive คุณคิดผิดถนัดเลยครับ จริงๆ แล้วโอลิเวอร์คือตัวพ่อแห่งวงการ ลองผิดลองถูก เรื่องการบริหารเวลาเลยก็ว่าได้ครับ เขาเคยเขียนคอลัมน์ดังให้หนังสือพิมพ์ The Guardian ชื่อว่า This Column Will Change My Life ซึ่งตลอดเวลานับ สิบ ปีเนี่ย เขาเป็นเหมือนหนูทดลองยาที่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับเทคนิคพัฒนาตัวเองทุกรูปแบบบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค Inbox Zero เคลียร์อีเมลให้เกลี้ยง เทคนิค Pomodoro จับเวลาทำงาน หรือแอปพลิเคชันจัดตารางชีวิตสารพัดรูปแบบ โอลิเวอร์ลองมาหมดแล้วครับ เพื่อหวังว่าสักวันเขาจะกลายเป็นมนุษย์สุดยอดประสิทธิภาพที่จัดการทุกอย่างในชีวิตได้สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่เขาค้นพบ กลับเป็นความจริงที่น่าตกใจและเจ็บปวดครับ เขาพบว่ายิ่งเราพยายามจัดการเวลาให้ดีเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกว่าไม่มีเวลามากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับว่ายิ่งเราเก่งขึ้นเร็วขึ้น เราก็ยิ่งดึงดูดงานให้ถาโถมเข้ามาใส่ตัวเรามากขึ้น เหมือนกับการพยายามวิทน้ำออกจากเรือที่รั่ว ยิ่งวิทเร็ว น้ำก็ยิ่งทะลักเข้ามาเร็ว จนสุดท้ายชีวิตเราก็กลายเป็นแค่เครื่องจักรตอบสนองความต้องการของคนอื่น ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริง ๆ สักที จากความเจ็บปวดตรงนั้นแหละครับนำมาสู่หนังสือเล่มก่อนหน้านี้ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่าง สี่พัน Weeks หรือชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ซึ่งเป็นหนังสือที่ตบหน้าเรียกสติคนทำงานหนักทั่วโลก ให้ตระหนักถึงความจริงที่ว่าชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าจะมานั่งทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลา และสำหรับเล่มนี้ Meditations for Mortals เปรียบเสมือนภาคต่อที่เป็นภาคปฏิบัติครับ ถ้าเล่มที่แล้วคือทฤษฎีที่บอกให้เรายอมรับความตายและความจำกัดของเวลา เล่มนี้โอลิเวอร์จะจับมือพาเราทำ retreat ทางความคิด เป็นเวลา สี่ สัปดาห์เต็มๆครับ เพื่อพาเราออกจากกับดักความสมบูรณ์แบบที่กัดกินใจเราอยู่ และเริ่มลงมือใช้ชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างในชีวิตพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือการเดินทาง สี่ สัปดาห์ ที่จะเปลี่ยนวิธีคุณตื่นนอนตอนเช้า และวิธีคุณมองปฏิทินงานไปตลอดกาลครับ แล้ว สี่ สัปดาห์ที่ว่านี้ เขาให้เราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเริ่มแกะรอยไปทีละสัปดาห์พร้อมๆ กันเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่เนื้อหาในสัปดาห์แรก ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองสำรวจความรู้สึกลึกๆ ในใจของตัวเองกันสักนิดนะครับ เคยไหมครับ ที่เรามักจะบอกกับตัวเองซ้ำๆว่า เดี๋ยวรอให้ คุ้นคุ้นไหมครับประโยคนี้ เดี๋ยวรอให้โปรเจกต์นี้จบก่อน แล้วฉันจะหาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนจริง ๆ จังๆ สักที เดี๋ยวรอให้ผ่อนรถคันนี้หมดก่อน แล้วเราค่อยเริ่มเก็บเงินไปทำตามความฝัน เดี๋ยวรอให้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการก่อน ชีวิตคงจะลงตัวกว่านี้ หรือถ้าเป็นบริบทแบบไทย ๆ ที่เราได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดบ่อยๆ ก็อย่างเช่น เดี๋ยวรอให้ลูกเรียนจบก่อน เดี๋ยวรอให้ลูกบวชก่อน แล้วพ่อกับแม่จะหมดห่วง จะได้ใช้ชีวิตของตัวเองสักที โอลิเวอร์เรียกภาวะแบบนี้ว่า the deferred life ครับ หรือแปลให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ชีวิตที่ถูกเลื่อนออกไป มันคือกับดักทางความคิดที่ร้ายกาจมากครับ เพราะมันทำให้เรามองว่าช่วงเวลาปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่นี้ เป็นเพียงแค่ทางผ่าน หรือเป็นแค่ห้องรอ ที่เราต้องก้มหน้าก้มตาจัดการปัญหาและภาระรุงรังตรงหน้าให้หมดไปเสียก่อน เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคต เราจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริงที่สงบสุขและสมบูรณ์แบบสักที เรามักจะเชื่อฝังหัวครับว่า ถ้าเราขยันเคลียร์งานวันนี้ให้เกลี้ยง จัดการธุระปะปังให้จบ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ เราจะเจอกับความนิ่งและความว่างที่เราถวิลหา แต่โอลิเวอร์เขาเตือนสติเราแรงๆเลยครับว่า คุณกำลังเข้าใจผิด เพราะธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ มันไม่ใช่รายการสิ่งที่ต้องทำที่ขีดฆ่าแล้วจบไปครับ แต่มันเหมือนหัวของไฮดราที่พอเราตัดปัญหาเก่าทิ้งไปหนึ่งหัว ปัญหาใหม่ ภาระใหม่ หรือความรับผิดชอบใหม่ๆ ก็จะงอกขึ้นมาแทนที่เสมอ และเผลอๆอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ การที่เราบอกตัวเองว่า เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน จึงเปรียบเสมือนการวิ่งไล่ตามเส้นขอบฟ้าครับ วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่มีวันไปถึง และสิ่งที่กระแทกใจผมที่สุดในหนังสือเล่มนี้ คือตอนที่โอลิเวอร์บอกว่า สภาวะที่ทุกอย่างนิ่งสนิท สภาวะที่ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องแก้ สภาวะที่ inbox ของชีวิตว่างเปล่าขาวสะอาด วันนั้นมันมีอยู่จริงนะครับ แต่มันคือวันที่เราตายครับ ใช่ครับ ฟังดูแรงและจุกใช่ไหมครับ แต่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ชีวิตคือกระแสธารของปัญหา และความวุ่นวายที่ไหลมาเทมาไม่หยุดหย่อนครับ การพยายามจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จ เพื่อที่จะได้เริ่มใช้ชีวิต จึงเท่ากับว่าเรากำลังปฏิเสธธรรมชาติของชีวิตนั่นเอง ดังนั้นโจทย์สำคัญที่โอลิเวอร์ทิ้งไว้ให้เราขบคิดในส่วนนี้ก็คือ ถ้าความวุ่นวายไม่มีวันจบสิ้น แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขได้เดี๋ยวนี้ ท่ามกลางกองงานที่ยังไม่เสร็จ ท่ามกลางหนี้ที่ยังผ่อนไม่หมด หรือท่ามกลางลูกๆที่ยังเล็กและร้องกวนใจ เราจะเลิกผลัดวันประกันพรุ่งความสุข แล้วหันมาโอบกอดความยุ่งเหยิงตรงหน้านี้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันต่อครับ
เมื่อเรายอมรับความจริงที่เจ็บปวดได้แล้วว่า เราไม่มีวันจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อไปรอเสียบความสุขในบั้นปลาย คำถามต่อมาที่น่าจะผุดขึ้นในใจของคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็คือ แล้วเราจะจัดการกับคลื่นสึนามิของภาระหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้านี้ยังไง ในหนังสือเล่มนี้ โอลิเวอร์เปรียบเปรยเรื่องนี้ไว้อย่างเรียบง่ายแต่เห็นภาพชัดเจนมากครับ เขาชวนให้เราลองจินตนาการถึงแก้วน้ำหรือภาชนะสักใบที่มีขนาดจำกัดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แก้วใบนี้คือเวลาและพลังงานที่เรามีในแต่ละวัน ส่วนน้ำที่เรากำลังพยายามจะเทลงไป ก็คืองาน คือภาระหน้าที่ คือความคาดหวังจากเจ้านาย จากครอบครัว หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเอง ปัญหาของคนยุคนี้ และโดยเฉพาะสังคมการทำงานแบบเราๆที่ต้อง productive ตลอดเวลา คือเราพยายามจะเทน้ำ ห้า ลิตร ลงไปในแก้วที่จุได้แค่ครึ่งลิตรครับ และพอเทลงไปแล้ว น้ำมันล้นทะลักเลอะเทอะเปื้อเปื้อนไปหมด เรากลับทำอะไรครับ เรากลับยืนโวยวาย หัวเสีย และดุด่าตัวเองครับ เรามักจะโทษตัวเองว่าทำไมฉันถึงจัดการไม่ดีเลยทำไมฉันถึงไม่เก่งพอที่จะเก็บน้ำทุกหยดไว้ในแก้วได้ เราพยายามไปหาวิธีลัด หาเทคนิคบริหารเวลาขั้นเทพ เพื่อที่จะอัดน้ำทั้งหมดลงไปให้ได้ แต่โอลิเวอร์เขาตบไหล่เราเบาๆ แล้วบอกว่า ใจเย็นๆนะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ฝีมือการเทน้ำของคุณเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่แก้วของคุณ มันจุได้แค่นั้นจริง ๆ มันเป็นกฎฟิสิกส์ง่ายๆของจักรวาลเลยครับ ที่คนเรามักจะหลงลืมไป นั่นคือขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ครับ ในวัฒนธรรมบ้านเรา เรามักถูกสอนให้เป็นคนเอาถ่าน ต้องเก่งรอบด้าน ต้องเป็น the back ของที่ทำงาน หรือเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งของบ้าน ใครขอให้ทำอะไรเราก็มักจะปฏิเสธไม่เป็น ด้วยความเกรงใจหรือกลัวจะดูไม่ดี
แต่โอลิเวอร์เตือนสติเราใน Meditations for Mortals ครับว่า ทันทีที่เรายอมรับความจริงได้ว่า แก้วน้ำชีวิตของเรามันมีขนาดจำกัด มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปทันทีครับ เราจะเลิกโทษตัวเองว่าเราล้มเหลวเวลาที่ทำอะไรไม่ทัน แต่เราจะเริ่มเข้าใจว่า การที่น้ำมันล้น การที่เราทำทุกอย่างไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบชีวิต แต่มันคือฟีเจอร์หลักของการเป็นมนุษย์ครับ เราถูกออกแบบมาให้มีข้อจำกัด และเมื่อแก้วมันเต็มแล้ว ถ้าเรายังฝืนจะเติมสิ่งใหม่ลงไป สิ่งเก่าก็ต้องล้นออกมาอยู่ดี ไม่ว่าเราจะชอบใจหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกเราก็คือ แทนที่เราจะปล่อยให้น้ำมันล้นออกมาแบบสุ่มๆ เดี๋ยวงานนั้นเสีย เดี๋ยวลืมวันเกิดแฟน เดี๋ยวสุขภาพพัง สู้เราเป็นคนเลือกเองเลยดีกว่าไหมครับว่า จะเทน้ำส่วนไหนทิ้งไป ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญ โอลิเวอร์บอกว่าการเลือกที่จะไม่ทำบางอย่าง การเลือกที่จะปฏิเสธงานบางชิ้น หรือการปล่อยให้บ้านรกบ้างในบางวัน หรือการสั่งอาหารมาทานแทนที่จะฝืนทำกับข้าวในวันที่เหนื่อยล้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความขี้เกียจหรือความล้มเหลวนะครับ แต่มันคือความกล้าหาญครับ มันคือความกล้าหาญที่จะยืนยันกับตัวเองและโลกว่า ฉันเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีข้อจำกัด และฉันเลือกที่จะดูแลสิ่งสำคัญที่สุดในแก้วใบนี้ให้ดีที่สุด แทนที่จะพยายามรักษาหน้าด้วยการแบกทุกอย่างจนตัวแตกตาย การยอมรับข้อจำกัดจึงไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเรากล้าที่จะเทน้ำบางส่วนทิ้งไป เราจะเหลือพื้นที่กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรเก็บรักษาไว้ในแก้ว และอะไรคือสิ่งที่เราควรเททิ้งไปอย่างไม่ไยดี เรื่องนี้มันมีศิลปะในคิดของมันอยู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับ
เมื่อเรากล้าที่จะเลือกแล้วว่า อะไรคือน้ำที่สำคัญที่สุดที่เราจะเก็บรักษาไว้ในแก้ว ด่านต่อไปที่เราต้องเจอก็คือ วิธีการในการดูแลรักษาน้ำเหล่านั้นครับ และนี่นำเราไปสู่แนวคิดที่ผมชอบมากที่สุดบทหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ นั่นคือสิ่งที่โอลิเวอร์เรียกว่า imperfectionism หรือลัทธิความไม่สมบูรณ์แบบครับ ฟังชื่อแล้วหลายท่านอาจจะขมวดคิ้วนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการทำงานบ้านเราที่เน้นความเนียบ เน้นความเป๊ะ พอได้ยินคำว่าไม่สมบูรณ์แบบ เรามักจะเผลอไปตีความว่ามันคือการทำงานแบบขอไปที แบบชุ่ย หรือแบบผักชีโรยหน้าหรือเปล่า แต่โอลิเวอร์รีบดักคอเราไว้ก่อนเลยครับว่า ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ imperfectionism ในความหมายของโอลิเวอร์ไม่ได้แปลว่าให้เราลดมาตรฐานคุณภาพงานลงจนน่าเกลียด แต่มันแปลว่า จงกล้าที่จะเริ่มต้นทำทั้งๆที่คุณยังรู้สึกไม่พร้อมต่างหากครับ ความเจ็บปวดของคนยุคนี้ คือเรามักจะติดกับดักที่เรียกว่า รอให้พร้อมก่อน ลองนึกภาพดูนะครับ สมมุติว่าเราตั้งปณิธานปีใหม่ว่า ฉันจะออกกำลังกาย แต่พอถึงเวลาจริง ๆ เรากลับบอกตัวเองว่า เดี๋ยวรอถอยรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวรอสมัครฟิตเนสเจ้าดังที่เพิ่งมาเปิดห้างข้างๆก่อน หรือเดี๋ยวรอให้ชุดกีฬาทีมโปรดมันลดราคาก่อน แล้วเราค่อยเริ่ม ผลลัพธ์คืออะไรครับ ผ่านไป สาม เดือน รองเท้าก็ยังไม่ได้ซื้อ ฟิตเนสก็ยังไม่ได้สมัคร และพุงกะทิของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอลิเวอร์บอกว่า ชาว imperfectionist จะไม่รอครับ เขาจะไม่สนใจอุปกรณ์ เขาจะไม่สนใจว่าสภาพแวดล้อมต้อง perfect ถ้าเขาอยากออกกำลังกาย เขาจะคว้าเสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวเก่าๆที่ใส่นอนนั่นแหละครับ สวมรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบเก่าๆ แล้วเดินออกไปหน้าปากซอยเดี๋ยวนี้เลย ทำแค่นั้นเลยครับ เดินไปหน้าปากซอย ซื้อหมูปิ้งสักไม้ก็ได้ แล้วเดินกลับ นั่นคือก้าวแรกของการทำทั้งที่ยังไม่พร้อมครับ มันคือการทลายกำแพงความกลัวที่ว่าฉันต้องดูดี หรือฉันต้องเป็นมืออาชีพถึงจะเริ่มทำได้ หรือถ้าลองขยับมาเรื่องงานบ้างครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่ามนุษย์ออฟฟิศร้อยละเก้าสิบเป็นกันครับ คืออาการไม่กล้าส่งงานให้หัวหน้าดู
เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ เรานั่งจ้องสไลด์ PowerPoint หน้าเดิม ปรับฟอนต์แล้วปรับฟอนต์อีก ขยับโลโก้ไปทางซ้ายทีขวาที แก้คำเชื่อมประโยคอยู่นั่นแหละ จนตีสองตีสามก็ยังไม่ได้ส่ง เพราะกลัวว่าถ้าส่งไปแล้วหัวหน้าจะตำหนิ กลัวว่าจะดูไม่เก่ง แต่วิธีคิดแบบ imperfectionism สอนให้เรากล้าที่จะทำสิ่งที่ดูเหมือนเสี่ยงตายมากครับ นั่นคือส่งฉบับร่างหยาบๆไปก่อนเลยครับ โอลิเวอร์แนะนำว่า การรีบปั่นงานร่างแรกให้เสร็จ แม้ว่ามันจะดูเละเทะ แม้ว่าคำสะกดอาจจะยังไม่เป๊ะ แต่การส่งมันออกไปให้เร็วที่สุด มันคือการเปิดโอกาสให้งานชิ้นนั้นได้มีตัวตนขึ้นมาจริง ๆ บนโลกใบนี้ครับ ดีกว่าปล่อยให้มันเป็นวิมานในอากาศที่สมบูรณ์แบบอยู่แค่ในหัวของเรา การส่งงานร่างแรกไป อาจจะโดนคอมเมนต์กลับมาบ้าง อาจจะต้องแก้เยอะบ้าง แต่มันทำให้งานเดินหน้าครับ ต่างจากการกอดงานไว้กับตัวเพราะกลัวไม่ perfect ซึ่งนั่นเท่ากับว่างานหยุดนิ่ง และเวลาก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราก็ต้องลนลานทำส่งในวินาทีสุดท้ายอยู่ดี และผลงานอาจจะออกมาแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การยอมรับความจริงที่ว่า ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริงครับ เราเป็นมนุษย์ปุถุชนครับ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ เอ ไอ ที่จะประมวลผลทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบได้ในพริบตา การที่เรายอมให้ตัวเองพลาดบ้าง เริ่มต้นแบบทุลักทุเลบ้าง หรือยอมให้บ้านรกบ้างในวันที่งานยุ่ง ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายครับ กลับกันครับ มันคือการที่เราใจดีกับตัวเอง และอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์จริง ๆ ที่ค่อยๆ เติบโตจากการลงมือทำไม่ใช่เติบโตจากการนั่งฝันถึงความสมบูรณ์แบบ และเมื่อเรากล้าที่จะทำอะไรแบบหยาบๆไปก่อน เราจะพบความลับข้อหนึ่งครับว่า ความกดดันที่เคยกดทับบ่าเราอยู่ มันจะเบาลงอย่างเหลือเชื่อครับ เพราะเราไม่ได้แบกความคาดหวังที่จะต้องเป็นเทวดาผู้ไม่เคยผิดพลาดอีกต่อไป แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ โอลิเวอร์ยังขยายความต่อในเรื่องของการโฟกัสครับ เพราะเมื่อเราเลิกพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแล้ว เราจะเอาสมาธิที่เหลืออยู่ไปทำอะไร เขาเสนอให้เราทำสิ่งที่เรียกว่า done list แทน to do list ครับ เอ๊ะ มันคืออะไร เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่อง done list ที่ผมเกริ่นไว้ ผมขอคั่นด้วยเรื่องที่สำคัญกว่านั้นนิดนึงครับ เพราะถ้าเรายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ต่อให้เรามีเทคนิคการจดบันทึกที่ดีแค่ไหน เราก็อาจจะไม่มีสมาธิเหลือพอที่จะไปจดมันอยู่ดีครับ เรื่องนั้นก็คือ การรับมือกับเสียงรบกวนจากโลกออนไลน์ครับ ในหนังสือ Meditations for Mortals โอลิเวอร์ชวนเราคุยเรื่องที่เจ็บจี๊ดใจคนยุคนี้มากครับ นั่นคือการที่เราเสพติดสิ่งที่เรียกว่า News Cycle หรือวงจรข่าวสารที่หมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เช้าตื่นมาสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรครับ คว้ามือถือ เปิดดูโซเชียล เช็คแฮชแท็กใน X ว่าวันนี้มีดราม่าอะไร ใครกำลังตีกับใคร หรือมีข่าวร้ายอะไรเกิดขึ้นที่อีกซีกโลกหนึ่งบ้าง
วัฒนธรรมบ้านเรา เรามักจะกลัวการตกข่าวหรือตกเทรนด์ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนคุยเรื่องนี้แล้วเราไม่รู้เรื่อง เราจะรู้สึกเหมือนเราเป็นคนล้าหลัง แต่โอลิเวอร์เตือนสติเราแรงๆเลยครับว่า การบริโภคข่าวสารที่มากเกินไปแบบนี้ มันทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า doom scrolling หรือการไถหน้าจอไปเรื่อยๆ เพื่อดูข่าวร้าย จนเรารู้สึกว่าโลกนี้มันช่างโหดร้าย มันเต็มไปด้วยวิกฤต และทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะพังทลายลงเดี๋ยวนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริง ถ้าเราลองวางมือถือลง แล้วมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้ วินาทีนี้ โลกตรงหน้าเรามันอาจจะเงียบสงบมากก็ได้ครับ โอลิเวอร์เปรียบเทียบให้เห็นภาพครับว่า เรากำลังพยายามจะดื่มน้ำจากท่อดับเพลิงที่พ่นน้ำออกมาด้วยแรงดันสูงตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่มนุษย์ตัวเล็กๆ อย่างเราจะรับรู้ความทุกข์ร้อนของคนทั้งโลกได้พร้อมกัน โดยไม่สติแตกไปซะก่อน คำแนะนำของเขาจึงเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่า information diet ครับ ฟังดูเหมือนการคุมอาหารลดความอ้วนเลยใช่ไหมครับ หลักการคล้ายกันเลยครับ ถ้าเรากินของหวานหรือของมันมากเกินไป
ร่างกายเราก็แย่ ข่าวสารก็เหมือนกันครับ ถ้าเรารับแต่ขยะข้อมูล หรือเรื่องดราม่ารายวันเข้าไปมากๆ สุขภาพจิตเราก็พัง Information Diet ไม่ได้แปลว่าให้เราปิดหูปิดตาเลือกรับรู้ข่าวสารนะครับ แต่คือการเลือกกินและจำกัดปริมาณครับ โอลิเวอร์แนะนำว่า ลองลดการเสพข่าวลงบ้าง หรือเลือกรับข่าวสารแบบสรุปวันละครั้งก็พอ ไม่จำเป็นต้องเกาะติดสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที แล้วเอาเวลาที่เหลือไปทำอะไร โอลิเวอร์เสนอทางออกที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เขาบอกให้เราเอาเวลาเหล่านั้น กลับมาอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้ตรงหน้าครับ แทนที่จะไปกังวลกับสงครามในทวีปอื่นที่เราควบคุมอะไรไม่ได้ ลองหันมารดน้ำต้นไม้ที่ระเบียงห้องดูไหมครับ สัมผัสความเย็นของน้ำ ดูใบไม้ที่มันค่อยๆโต หรือลองเข้าครัว เจียวไข่สักฟอง หรือทำเมนูง่ายๆกินเอง ได้กลิ่นหอมของอาหาร ได้สัมผัสรสชาติจริง ๆ หรือแม้แต่การวางมือถือ แล้วหันไปคุยกับคนในครอบครัวที่นั่งอยู่ข้างๆเรานี่แหละครับ ถามเขาว่าวันนี้เหนื่อยไหม ฟังเสียงเขาจริงๆ ไม่ใช่ฟังไปไถหน้าจอไป การทำกิจกรรมทางกายภาพพวกนี้ มันคือการดึงเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ โลกที่ไม่ได้หมุนเร็วเหมือนในโซเชียล โลกที่ค่อยเป็นค่อยไป และที่สำคัญคือ มันเป็นโลกที่เราสัมผัสและควบคุมได้จริง ๆ ครับ โอลิเวอร์บอกว่า นี่แหละคือยาต้านพิษที่ดีที่สุดสำหรับความวิตกกังวลในยุคดิจิทัล การเอาตัวเองออกมาจากความเป็นอนันต์ของโลกออนไลน์ แล้วกลับมาสู่ความจำกัดของร่างกายและสิ่งรอบตัว จะทำให้ใจเราเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อครับ และเมื่อสมองเราเริ่มโล่ง เสียงรบกวนเริ่มเงียบลง เราถึงจะพร้อมสำหรับก้าวต่อไปครับ นั่นคือการหันกลับมาดูว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไป เราได้ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง กับแนวคิดเรื่อง Done List ที่ผมติดค้างไว้ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันจริง ๆ แล้วครับ
เอาละครับ กลับมาต่อกันที่เรื่อง Done List ที่ผมค้างไว้เมื่อครู่ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะไปช่วยอะไรได้ ก็แค่จดสิ่งที่ทำไปแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าเทคนิคเล็กๆ แค่นี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความรู้สึกผิดในใจเรา เพราะปกติแล้วเรามักจะตื่นนอนมาพร้อมกับความรู้สึกที่โอลิเวอร์เรียกว่า productivity debt หรือหนี้สินแห่งความสามารถครับ เราตื่นมาปุ๊บ เราก็รู้สึกติดลบทันที รู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องทำนั่นทำนี่ ต้องชดใช้หนี้ความขยันให้หมด พอตกเย็นมองไปที่ to do list ที่ยังเหลืออีกเป็นหางว่าว เราก็รู้สึกล้มเหลว รู้สึกว่าวันนี้ฉันยังดีไม่พอ แต่ done list คือการทำกลับกันครับ เราเริ่มวันใหม่ที่ศูนย์ครับ ไม่ใช่ติดลบ และทุกอย่างที่เราทำแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างการชงกาแฟ ตอบอีเมลลูกค้าหนึ่งฉบับ หรือแค่ลุกไปยืดเส้นยืดสาย ให้เราจดลงไปใน done list ให้หมดครับ พอจบวันแทนที่จะจ้องมองสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้เรามองดูรายการสิ่งที่ทำเสร็จไปแล้วแทน แล้วคุณจะตกใจครับว่า เฮ้ย วันนี้เราก็ทำไปตั้งเยอะนี่นา เราไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อย ความรู้สึกภูมิใจเล็ก ๆ นี้แหละครับ ที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้วันพรุ่งนี้ของเรา และนี่ก็นำไปสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดของหนังสือ Meditations for Mortals เล่มนี้ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราอาจจะถูกสอนมาตลอดว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราควบคุมทุกอย่างได้ เหมือนเราเป็นคนขับรถที่กำพวงมาลัยแน่น รู้เส้นทางเป๊ะๆ รถไม่มีวันเสีย และถนนโล่งตลอดสาย แต่ความเป็นจริงของชีวิตมันเหมือนการขับรถในกรุงเทพช่วงฝนตกตอนเย็นวันศุกร์มากกว่าครับ คือต่อให้เราวางแผนมาดีแค่ไหน ฝนก็อาจจะตก น้ำก็อาจจะท่วม รถมอเตอร์ไซค์อาจจะปาดหน้าเราเมื่อไหร่ก็ได้ โอลิเวอร์บอกว่าชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่พยายามจะควบคุมการจราจรเหล่านั้นครับ แต่มันคือชีวิตที่เรากล้าที่จะขับออกไป ทั้งที่รู้ว่าถนนมันเปียก
และรถมันติดนั่นแหละครับ มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อน ฉันถึงจะเริ่มใช้ชีวิต มาเป็น ฉันจะใช้ชีวิตมันตอนนี้เลย ท่ามกลางความไม่ลงตัวนี่แหละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากฝากให้คุณผู้ฟังลองนำไปใช้ดูในวันนี้เลย ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ครับ คือลองทำอะไรสักอย่างที่อยากทำมานาน แต่ไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะทำให้ดีนะครับ ลองอนุญาตให้ตัวเองทำมันแบบห่วยๆ ดูบ้างครับ อยากวาดรูปใช่ไหมครับ หยิบกระดาษมาวาดเลยครับ วาดให้เบี้ยวๆไปเลย อยากออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาขยับตัวสัก ห้า นาทีพอครับ ไม่ต้องรอชุดพร้อม หรือรอสมัครยิม บอกตัวเองว่า วันนี้ฉันขอทำผิดพลาดสักเรื่อง แล้วดูสิว่าโลกจะแตกไหม ผมรับรองครับว่าไม่แตกแน่นอน แต่ใจของคุณจะเบาขึ้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยล่ะครับ และนี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะครับ จริง ๆ แล้วในหนังสือ Meditations for Mortals Oliver เขาออกแบบเนื้อหามาให้เหมือนกับเราได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมทางความคิด หรือ retreat ส่วนตัวเป็นเวลา สี่ สัปดาห์เต็ม ๆ เลยครับ โดยเขาจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น ยี่สิบแปด บท ให้อ่านวันละบท เริ่มตั้งแต่สัปดาห์แห่งการยอมจำนนต่อความจริง ไปจนถึงสัปดาห์แห่งการลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าได้ค่อยๆ อ่าน ค่อยๆ คิดตามไปทีละวัน มันจะเหมือนการดีท็อกซ์ความเครียดสะสมในใจเราออกไปได้เยอะมากครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า นี่แหละคือยาใจที่ฉันกำลังต้องการ ผมแนะนำให้ลองหาเล่มจริงมาอ่านดูนะครับ จะสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างนี้ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนรายการของเราไปในตัวด้วย สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ชวนให้ฉุกคิด และอยากร่วมเดินทางค้นหาความหมายของชีวิตในแง่มุมใหม่ๆ แบบนี้ไปด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับวันนี้อนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีความสุขได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ